สวัสดีครับวันนี้นะครับมีสมเด็จพุทธชินราชนะครับอินโดจีนนะครับไม่รู้ว่าแทหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่เทา,เทาไหร่นะครับเอาว่าเป็นว่าไม่เก่งเลยแค่อยากให้ผู้รู้นะครับช่วยแนะนำนะครับว่าแท้หรือไม่แทเก๋หรือปลอมนะครับ ีไปนคนเจอที่ยิ่งผ่านนะครับเลยลองเอามาให้ชมหนูแทนนะครับจินดาลลาดโดดจีนนะใครพอจะรู้มีคำแนะนำดีๆก็บอกมาได้นะครับ ขอบชอบครับก็เก็บสะสมไว้ยอยู่ในกลองนะครับชอบสิ่งอะไรก็แท้สำหรับเรานะครับคิดใจครับใครมีข้อมูลดีๆก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ใต้ฐานด้วยนะครับไม่รู้ว่ายินโดจีนรุ่นไหนนะครับวันไหนทราบเมื่เจอคุณจริ่งพาก็ชอบนะครับอะไรลองออกมา้เพื่อนชมด้วยนะรับกมมีข้อมูลดีๆไปบอกต่อนะครับ ข้อมูลดีๆก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับถ้้คลิปได้เลยนะครับเื่อทุกใจใครสักคนนะครับตรงนี้โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้า ไม่รู้จะได้อะไนมาใระจบนะ